สวัสดีครับ วันนี้เจ้าก็จะมารีวิว ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นการรีวิวไฟโซล่าเซลล์นะครับ สองไอหนึ่งแผงกับสองหลอดนะครับ เป็นไฟโคมไฟ warm นะครับ เป็นไฟออกสีเหลืองๆนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมรับชมนะครับว่า ตอนกลางคืนมันจะเป็นยังไงเนาะ มันสามารถปรับปรับความสว่างได้นะครับ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถตั้งเวลาปิดได้นะครับ สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมงนะครับ นี่ครับความสว่างดูครับนะครับ อาจจะมืดๆไปหน่อยนะเพื่อนๆนะ ว่ามันแสงมันจ้าครับเนี่ย เนี่ยครับ ผมหามุมให้นิดนึงเพราะว่า ถ้าถ่ายเสหลอดอ่ะมันจะ มันจะจ้าเกินไปครับดูอันนี้มันจะแทบจะมองไม่เห็นเลยครับดู อันนี้คือ อ่าปรับความสว่างได้นะครับเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยว เป็นยี่สิบห้านี่ครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ย ความสว่างมันก็จะเพิ่มขึ้น ตามที่เรากดนะครับ นี่ครับเหมือนกันครับสองหลอดเลยครับ เพื่อนคนไหนสนใจก็สามารถซื้อหามาใช้งานได้นะครับอันนี้ผมเอามาติดในสวน หน้าบ้านนะครับเป็นที่นั่งเล่น ก็ให้แสงสว่าง เป็นที่พึงพอใจนะครับก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งครับโอเค มากๆเลยแหละเพราะว่าผมชอบนั่ง จิบบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับจิบ น้ำลำไยหรือไม่ก็ ขนมขนมนั่งเล่นนะครับชิลๆ ประมาณห้าหกโมงทุ่มหนึ่งครับ ให้แสงสว่างอันนี้เป็นรีโมทมาให้พร้อมกับรีโมทคอนโทรลนะครับ นี่ครับมี เขา ก็จะมีบอกปิด กี่นากี่โมงปิดสามชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วก็แปดชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถปรับ ความสว่างของ อ่าหลอดไฟได้นะครับ จะเอาสว่างมากสว่างน้อยแล้วตามใจชอบเราเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อในเว็บ Lazada ได้นะครับผมสั่งมาในสองหลอดประมาณสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งโอเคระดับหนึ่งก็พึงพอใจผมพอใจมากเลยครับ เป็น ผมทดลองใช้มาแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ทั้งคืนก็อยู่ได้ทั้งคืนครับประมาณแปดชั่วโมงก็ยังไม่ดับเลย มาดับตอนหกโมงเช้าเพราะว่าผมตั้งเวลาประมาณแปดโมงถึงดับนะครับ แล้วก็ เขาจะมีเซ็นเซอร์ในการเปิดนะครับถึงเวลาเขาก็จะเปิดเองนะครับเพราะว่า ถึงคล้ายๆแบบถ้ามันเซ็นเซอร์จับว่าความ ถ้ามันครึ้มหรือไม่ก็มันมืดเนี่ยมันก็จะสว่างเองนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ ดู สวยงามครับ แสงสว่างดีนะครับ เพราะว่า ถ้าถ่ายใกล้มันจะจ้าเกินไปครับ ต้องถอยออกมาถ่าย อ่า อ่า ระยะประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ และก็ให้ความสว่างดี ผมก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับ งบประมาณนี้ได้ถึงสองหลอดนะครับจะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ พึงพอใจกันบ้างไหมนี้ผม มา รีวิวให้ดูแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่ผมรีวิว ผมบอกว่าจะติดตั้งเสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้เพื่อนดูนี่นะครับ ก็โอเคนะครับ ในราคา สามร้อยสามสิบ บาท ผมก็ถือว่าคุ้มนะครับ และให้แสงสว่างมาก ดูจากตัวผมก็ได้ครับเนี่ย สว่างมองเห็น ก็คุ้มค่าครับ เพื่อนๆก็ลองซื้อหามาใช้ได้นะครับ ก็ดูคลิปผมอ่าแล้วก็ค่อยสั่งซื้อเป็นประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าผมก็ว่าถือถ้าสิบคะแนนผมก็ให้ประมาณเจ็ดนะครับ ก็อีกสามคะแนนเดี๋ยวดูกันยาวๆว่าจะใช้ได้ทนได้นานไหม เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองต่อจาก คลิปที่ผมรีวิวตอนกลางวันว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ เขาก็แถมอุปกรณ์มาให้นะครับ สาวสาย ที่เขาให้มาค่อนข้างยาวนะครับ สามจุดห้า เมตรนะครับ สามเมตรห้าสิบนะครับ ต่อต่อหลอดนะครับ ถือว่า ยาวมากแล้วก็ให้แสงสว่าง อ่า โอเคครับ เพราะว่ามันสามารถปรับระดับความสว่างได้นะครับ หนึ่งดูครับเพื่อนๆดูสว่างมากเลยครับ ก็สามารถ คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆครับครับ สวัสดีครับ